สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ Bucket นะคะโอ้อันนี้คือการเติมเต็มความทรงจำของดิฉันในวัยเด็กนะคะ <laughs> ที่เห็นไปแล้วนะคะ นี่คือ Evangelion นะคะ Evangelion นะคะ <laughs> ก็เด็กๆก็ตามแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่นะคะ สนุกดีนะคะ สมัยเด็กๆก็ดูอยู่นะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่ามันหุ่นยนต์นะเนาะกระเทยเด็กน้อยก็จะอินเซเลอร์มูนอินคาร์แคปเตอร์ซากุระนะคะแต่เมื่อออกมาแล้วก็ดิฉันก็ซื้ออยู่ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรนะจ๊ะอ่ะหนึ่งชุดนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะนะคะ จะประกอบด้วยน้ำสองแก้วนะคะ ได้น้ำสองแก้วนะคะ แล้วก็มีป๊อปคอร์นนะคะ มาให้หนึ่ง bucket ความจริงเขาจะใส่แต่เขาแยกมาให้นะคะเป็นหนึ่ง bucket แล้วก็ตัวของ Evangelion นะคะ เป็นตัวหุ่นยนต์ที่นิวมันสวยดีนะ เป็นโมแบบเหมือน model figure เลยอะเก๋มากนะคะฉันชอบในความละเอียดนะคะ ถึงแม้จะแบบไม่ได้มีส่วนประกอบอะไรเลยที่แบบมันดูนี่ อันนี้เขาแยกมาให้นะคะ มันเป็นเขาข้างบนตรงนี้นะ อย่างที่เห็นตอนต้นมันจะมีเขาอยู่ตรงนี้อันนึง อันนี้เขาแยกมาให้มันกลัวหักนะคะ แล้วก็ตรงนี้เปิดได้นะคะอ่าเก๋ๆ ได้มาอีกหนึ่งตัวนะคะเอ๊ะใครสนใจนะคะก็มาได้นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท ได้น้ำสองแก้วนะคะ ป๊อปคอร์นหนึ่งถังนะคะหนึ่งถังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ตัวของ bucket นะคะ ตัวนี้ได้ไปด้วยสวยมากนะจ๊ะ เอาละวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya จ้ะ